สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นะคะ ตรงกับวันศุกร์ ศุกร์แห่งชาติ <laughs> ศุกร์รถติดเนาะ ของใครหลายๆคนก็อยากจะบอกทุกคนว่าดูแลตัวเองดีๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนระวังเป็นไข้เป็นหวัดเหมือนแก้วด้วยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ทั้ง 7 วันต้องซื้อเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง วันนี้คนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดไม่มีใครลองซื้อคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดก็ได้ บางครั้งคำว่ารักไม่จำเป็นต้องเป็นกับแฟน เป็นคนที่คุณรู้ใจที่สุดค่ะ ส่วนคนวันจันทร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ ไปดูเลขปล่อยปลาเมื่อเช้าของแก้วก็ได้นะคะ 22 ตัว 220 บาท อันนี้บอกให้สำหรับคนวันจันทร์ แต่ถ้าคนวันจันทร์มีเลขทำบุญของตัวเองอยู่แล้ว อย่างเช่นเลขเซียมซีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อันนั้นก็ได้ค่ะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ ให้ซื้อเลขยานพาหนะ วันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย และความปังปุริเย่กับคุณค่ะ วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง โดยเฉพาะผลรวม หรือถ้าไม่อยากซื้อผลรวม ซื้อเลข 2 ตัวหน้านะคะ อย่างเช่นเราจะมีเบอร์ 10 หลักใช่ไหมไอ้3หลักแรกไม่ต้องซื้อไปซื้อตัวที่เนี่ย 7 ตัวหลังอะ ซื้อ 2 ตัวหน้านะคะ แล้วก็วันพฤหัสให้ซื้อเลขปีการศึกษาที่จบมาปีอะไรหรือเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อันนั้นก็ได้เลย ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ ง่ายๆค่ะ วันนี้หยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแล้วนับดูว่าตังค์ในกระเป๋ามีเท่าไหร่ ซื้อเลขเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ ส่วนคนวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภ ถามท่านดูว่าท่านชอบเลขอะไรแล้วลองซื้อดู โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกแล้วแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ